ดวงความรักของแต่ละราศีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ part ที่สองนะครับมาต่อกันอีกสามราศีเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความรักจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกเหมือนทุกคลิปนะครับว่าเราดูจากวันเกิดง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องดูเวลาเกิดที่เป็นลัคนาเพราะผมดูจากการกระทบของดาวอาทิตย์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูจากวันเกิดง่ายๆเลยนะครับโอเคครับงั้นเรามาต่อกันที่ราศีที่สี่นะครับราศีที่สี่คือราศีกรกฎนะครับตัวกรกฎเนี่ยนะครับตอนนี้มันมีดาวพุธอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณมีเสน่ห์ในการสื่อสารแน่นอนและหลังยี่สิบสองสิงหาเนี่ยมีดาวศุกร์ตามมาทับอีกนะครับเป็นความรักที่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงนี้สนใจใครอยากคุยกับใครทักไปคุยนะครับมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือนนะครับประมาณนั้นส่วนคนมีแฟนนะครับราศีกรกฎก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มันมีการสื่อสารเยอะเหมือนพูดเยอะบางทีมาทะเลาะกันใช่ไหมครับพอทะเลาะกันแล้วแล้วมันอาจจะมีอีโก้อ่ะมันแบบมันเหมือนแบบมีทิฐิตัวเองอ่ะอาจจะไม่ยอมกันเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงไปจนถึงยี่สิบสองสิงหาแล้วเพราะหลังยี่สิบสองสิงหาจะมีดาวศุกร์มาช่วยแล้วระวังตัวแล้วก็ยอมยอมกันบ้างนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปโอเคครับงั้นเรามาต่อที่ราศีที่ห้านะครับราศีที่ห้าคือราศีสิงห์ช่วงนี้ก็มีดาวอาทิตย์มาเป็นเกษตรในตัวคุณนะมันเดือนเกิดของคุณนะเนาะมันมีดาวอาทิตย์บนโคจรมาที่ตัวคุณเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเกษตรมันส่องแสงสว่างมากเพราะนั้นตอนในช่วงเนี่ยคุณมีออร่ามีความคิดของตัวเองสูงมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามาช่วงนี้มีโอกาสที่มีดึงดูดคนเข้ามาแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก่อนยี่สิบสองสิงหาเนี่ยมันมีความโยกของคุณอยู่เพราะนั้นเนี่ยโยกกับราศีคุณอยู่เนี่ยครับมันจะดึงดูดคนเข้ามาได้อย่างดีก่อนยี่สิบสองสิงหานะครับโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์สถานบันเทิงอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าราหูมันเล็งอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนั้นครับก็ดีเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่าราหูมันเล็งอยู่แล้วก็มีดาวศุกร์เข้ามาคนมีคู่อาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะครับในเรื่องของความลุ่มหลงอะไรต่างๆอย่าเพิ่งไปมัวเมาอะไรมากเกินไปประมาณนั้นนะครับส่วนราศีที่หกนะครับราศีที่หกเนี่ยนะครับจะเป็นราศีกันย์ตัวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้นะครับมันมีดาวเสาร์ดาวอาทิตย์นะครับซึ่งยิ่งช่วงท้ายท้ายเดือนเนี่ยมีดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยเพราะนั้นอาจจะต้องเตือนไว้ก่อนสำหรับทุกทุกสถานะความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ว่าอาจจะต้องระวังใจตัวเองนิดนึงมันเป็นธาตุไฟเข้ามาเยอะเพราะนั้นมันจะมีความร้อนแรงนะครับคุณอาจจะแบบร้อนรุ่มหรือว่าแบบถ้ามีแฟนอาจจะแบบ ร้อนแบบเหมือนแบบมีความทะเลาะเพราะนั้นต้องใจเย็นลงนิดนึงนะครับอาจจะต้องรอประมาณอ่าช่วงนี้มันมีดาวพุธเนี่ยเข้ามาคุมอยู่มันโยกอยู่ก็จริงแต่ว่ามันอาจจะช่วยไม่ได้มากช่วงนี้นะครับอาจจะใช้การพูดคุยกันกับกับกับคนรักนะครับหรือว่าอะไรต่างๆให้ควบคุมไว้ให้ดีก่อนอย่า ริเริ่มมากจนเกินไปอย่าทะเลาะมากเกินเกินไปอย่าเยอะจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะคนที่โสดเนี่ยถ้าพูดคุยช่วงนี้อย่าแบบ รีบจีบอะอย่ารีบจีบจนเกินไปนะครับแล้วก็ต้องรอประมาณหลังยี่สิบสองสิงหาที่ดาวศุกร์จะมาช่วยมาโยกอยู่ตรง ตำแหน่งที่ดีหน่อยนะครับมันก็จะช่วยส่งผลให้ใจเราเย็นลงขึ้นแล้วก็แบบความสัมพันธ์มันราบรื่นมากขึ้นประมาณนั้นนะครับสำหรับสามราศี part สองนี้นะครับก็ ใครเป็นอะไรยังไงในความรักเป็นยังไงนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ก็มารีวิวมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน part ที่สามนะครับ